สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวอีกคันหนึ่ง วันนี้เป็น รถ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger โฉมนี้นะครับโฉมปีประมาณ 2019 นะครับ แต่โฉมนี้นี่ก็ออกมาหลายปีนะฮะตั้งแต่รุ่นพวกกลุ่ม T6 โน่น นะฮะนี่เข้ามาทำหุ้มเบาะอันนี้แบบสวมนะครับนี่สวมลูกค้าเลือกสีออกแบบได้เองสลับสีเองนะครับนี่ลายอย่างนี้นะไม่มีที่อื่นมีลูกค้าคันเดียวนี่นะครับเราทำตามใจของลูกค้านะครับเราทำหุ้มเบาะแบบสวมเราทำปูพื้นคันนี้สวมทับ นี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ลูกค้าเลือกแดงน้ำเงินนะฮะทางร่องกลางนะครับ ทางร้านเราเป็นโรงงานเย็บเองฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลือกต้องการสลับสียังไงเราทำได้หมดนะฮะในจุดที่มันเหมาะสมนะครับก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรนะครับอันนี้สวมทับลงไปสวมแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับตรงนี้ด้ายแดงนะตรงนี้ก็เป็นด้ายดำนะครับ เราให้ท่านเลือกตามใจชอบกันไปเลยสวมเป็นอย่างนี้ครับ ผมถ่ายให้ดูช้าชัดเจนนะครับดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนี่คือข้างหน้านะครับนะแล้วก็มาดูข้างหลัง เนี่ยครับข้างหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะหนังเราใช้หนังลามิเนตลามิเนตคืออะไรแบบนี้ครับ ผมอธิบายให้ท่านลูกค้าดูนะครับหลังลามิเนตนี่เป็นอย่างนี้หนา1มิลเต็มนี่หนา1มิลคือตัวบนนี่แล้วก็มีประกบฟองน้ำเกรด A 5มิลนะครับแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนี่คือผ้าทีคอร์ดตัวทำให้เหนียวนะครับฉะนั้นเนี่ยนะลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ผมได้ทำคลิปอันนี้ให้ลูกค้าได้เห็นว่างานของทางร้านเนี่ยนะครับเราทำกรรมวิธีแบบนี้นะครับหนังใช้เกรด A ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดแบบนี้นะฮะด้านหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับเราใช้ ผ้าทีคอร์ดทั้งหมดเลยนะครับเฮ้ยมันมีเหตุผลนะบางคนก็เป็นหนังตัวบางๆบางคนก็ใช้ 0.6 0.7 0.8 นะฮะแต่ถ้าเป็นมาตรฐานของคาร์ไบนี่นะฮะเราใช้1มิลเต็มประกอบฟองน้ำ5มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับรวมทั้งหมด3ชั้นในหน้าสัมผัสตรงนี้ นี่คือเบาะสวมงานของทางร้านเราดูงานจริงนะครับสวมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เท้าแขนกลางเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็เจาะนะเจาะแล้วก็ยัดใส่ลงไปได้เลยนะฮะใส่เข้าไปนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นช่างฝีมือนิดนึงเพราะเราต้องเจาะตรงนี้เพื่อจะยัดลงไปในขอบนี้ตรงนี้ก็สามารถปิดทับได้ นี่ครับปิดอย่างนี้ได้เวลาเปิดเอาเครื่องมือ ไม่ใช่ฮะเวลาเปิดเอาของข้างหลังนะให้นี่พับได้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับนี่ท่านสามารถเนี่ยข้างหลังเนี่ยเราใช้ตัวเมจิกเทปเนี่ยสามารถเกาะลงไปอย่างนี้ได้นะครับเวลาท่านเอาเครื่องมือนี่ก็เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่าตัวดึงยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างปิดเนี้ยก็แมปลงไปนะครับนี่กริบเลยนะครับ อันนี้หุ้มเบาะเราทำแบบสวมนะตัดใหม่ตรงรุ่นไม่ว่ารถท่านจะเป็นรุ่นไหนนะใครที่ใช้ฟอร์ดอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้มาใส่ปูพื้นด้วยปูพื้นเขาเอาเป็นสีดำ งานของทางร้านตัวนี้นะครับหนังเกรดเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับอายุการใช้งานยาวนานเป็นหนังตัวหนาทน1 มิลเต็ม เกรดเดียวกับตัวเบาะนะเราก็เสริมเส้นใยตัวนี้ด้วยนะครับเส้นใยก็สามารถถอดมาล้างได้เนี่ยให้ดูนะครับถอดมากึบกึบนี่ นะดูงานเรานะครับ เราเก็บงานให้ท่านเรียบร้อยหมดทุกอย่างนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่เสร็จแล้วเนี่ยใส่แล้วไม่จำเป็นต้องถอดถ้าถอดเลอะก็เอาถอดส่วนบนมาล้างนะครับเสร็จแล้วก็ใส่กึบลงไปนะครับอย่างนี้อย่างนี้ นะครับนี่ทั้งหน้าทั้งหลังนี่ครับ นะไม่ใช่ถ่ายเฉพาะส่วนที่สวยๆไม่ใช่นะครับเราถ่ายรถลูกค้ากับงานจริงๆตรงๆนะฮะนี่ นะครับทุกสัดส่วนนะครับ นะไม่ว่าท่านรถแบบไหนเราตัดตรงรุ่นหมดนะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะเข้าซอยลึกหน่อยจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้าเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะอาคารของเราเองนะครับ360องศามุมสวยๆแบบนี้นะครับมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับจอดรถที่กว้างๆห้องรับแขกนะห้องลูกค้านั่งอย่างใจเย็นได้เลยนะครับเราเป็นโรงงานเย็บด่วนคิวด่วนกันมาให้เลยนะครับ 0917099960 นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 เป็น ID Line ด้วยนะครับหรือว่าทาง Line แอดมีแอดนำหน้า CAR99 CAR99 เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ